พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง จงตื่นตัวอยู่เสมอ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรายการแล้วได้ให้ความสนใจมีจิตใจที่อยากจะช่วยสนับสนุนพันธกิจนี้ในการดูแลเด็กๆในโครงการของเรานะครับทั้งพี่น้องที่ได้ถวายทรัพย์สู่บัญชีพันธกิจเข้ามาและพี่น้องที่ได้ส่งของใช้ที่เป็นเครื่องเขียนเป็นอุปกรณ์ในการที่จะให้เด็กๆได้เรียนหนังสือหนังหากันพร้อมกับเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทั้งมือหนึ่งมือสองและก็เวชภัณฑ์ต่างๆที่ส่งเข้ามาอย่างพันธกิจนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามเป็นพรและเป็นความตั้งใจที่ท่านมีต่อพันธกิจแน่นอนว่าความตั้งใจดีทุกประการนั้นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าทรงนำท่านให้ระลึกถึงพวกเราและทุกสิ่งที่ท่านกระทำกับผู้เล็กน้อยทุกสิ่งที่ท่านได้แบ่งปันจากน้ำใสใจจริงของท่านนั้นเป็นเหมือนกับว่าท่านได้กระทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงและพระองค์ทรงพอพระทัยบำเหน็จพระพรทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าจะประทานให้กับท่านเองนะครับขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างมากมายทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปนะครับ รวมทั้งขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะดูแลครัวเรือนของท่านมีพี่น้องคุณผู้ฟังหลายท่านครับผมเชื่อว่าท่านกำลังมีภาระความทุกข์ใจหนักใจกับลูกๆหลานๆที่อยู่ในวัยรุ่นในสมัยนี้ซึ่งอยู่กับเราเขาจะมีบุคลิกอีกแบบหนึ่งแต่พอเขามีโอกาสไปอยู่กับเพื่อนฝูงย้ายออกจากครอบครัวไปอยู่ที่หอพักก็ดีไปเรียนหนังสือหนังหาทำอะไรก็แล้วแต่ชีวิตของเขาก็จะปรับและก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปทั้งนี้เพราะว่าสังคมก็ดีการเรียนรู้สื่อต่างๆทำให้ เด็กๆได้รับการหล่อหลอมชีวิตที่เราไม่เข้าใจและบางทีก็เราเหมือนกับตามไม่ทันแต่แท้ที่จริงนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเพราะสภาพของสังคมสภาพของการพัฒนาที่มาในรูปแบบใหม่ๆดังนั้นเราทั้งหลายไม่มีกำลังจริงๆที่จะไปขวางหน้าหรือไปตามหรือไปดักว่าจะแก้ไขอย่างไรที่จะไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับลูกกับหลานของเรานะครับซึ่งทางพันธกิจของเรานี้ได้ทำงานกับเด็กๆตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจนถึงวัยรุ่นจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หกระดับมหาวิทยาลัยคุณผู้ฟังครับเราสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆตั้งแต่เตรียมอนุบาลขึ้นมาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเรารู้ว่าพฤติกรรมต่างๆของเด็กนั้นเปลี่ยนและได้รับผลกระทบมาจากสื่อต่างๆและที่สำคัญผมไม่ได้พูดว่าสิ่งเหล่านี้เลวร้ายนะครับตั้งแต่ที่สมาร์ทโฟนเข้ามามีอิทธิพลมีบทบาทต่อชีวิตของผู้คนในสมัยนี้นะครับรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามทีรวมทั้งเด็กๆก็ตามทีวัยรุ่นทุกคนต่างก็ได้รับผลกระทบได้รับอิทธิพลทั้งทางบวกและทางลบจากสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอนหรือไม่ไม่จำเป็นต้องไปห้ามอะไรเด็กมีความรู้หรือสามารถที่จะเรียนรู้เลียนแบบทุกสิ่งที่มีการเผยแพร่นั้นด้วยตัวของเขาเองเราทำได้อย่างเดียวอธิษฐานขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่ลูกหลานของเราจะไม่ตกลงไม่ล้มลงจมอยู่ในข่ายของความเย้ายวนเหล่านั้นและนำเขาตกต่ำจนยากเกินที่จะเยียวยาขอพระเจ้าที่จะช่วยแก้ไขบุคลิกลักษณะของเด็กๆด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยพระวจนะธรรมของพระเจ้าด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าและความรักของพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ที่จะสำแดงความรักต่อเขาให้มากที่สุดให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่จะคอยโอบอุ้มพวกเขาในยามที่พวกเขาว้าเหว่ในยามที่พวกเขาเจ็บปวดเพราะว่าเวลานี้ถ้าเราไปห้ามไปขวางไป ป้องกันสิ่งเหล่านี้จะเท่ากับว่าเราไปสร้างแรงกดดันและจะทำให้เด็กๆซึ่งวุฒิภาวะมีไม่พอนั้นมองเรามองผู้หลักผู้ใหญ่เป็นศัตรูเป็นผู้ที่ขวางความสุขของเขาซึ่งคุณผู้ฟังเคยเห็นใช่ไหมมีเด็กบางคนพร้อมหรือว่าสามารถที่จะทำร้ายผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะครับไม่เข้าใจปู่ย่าตาทวดแม้แต่พ่อแต่แม่เราเห็นพฤติกรรมของเด็กๆที่ไม่ให้ความเคารพเชื่อฟังใช้อำนาจใช้เสียงวาจาคำพูดที่ออกมาแต่ละคำเนี่ยบางทีเรารับไม่ได้จริงๆเราฟังดูสิ่งที่เด็กๆพูดออกมามันเป็นเหมือนกันทั่วโลกนะครับตั้งแต่เหตุการณ์เหล่านี้เด็กๆมักจะเลียนแบบสิ่งเหล่านี้แต่อยู่ต่อหน้าเราบางคนก็จะปรับก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตแต่จริงๆแล้วพฤติกรรมเหล่านี้ซึมซับเข้าไปในชีวิตในพฤติกรรมของพวกเขาแล้วนะครับ ซึ่งเราทั้งหลายที่เป็นผู้ใหญ่จำเป็นที่จะต้องสังเกตการคอยที่จะป้องกันคอยที่จะปรามและคอยที่จะสอดส่องดูแลสิ่งไม่ดีไม่งามก็พยายามที่จะให้คำแนะนำกับพวกเขาเท่าที่เราจะทำได้และที่สำคัญที่สุดใช้เวลาอธิษฐานร่วมกันขอพระเจ้าเมตตากับเขานะครับให้เขามีโอกาสได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าบ้างก่อนที่จะเล่นสมาร์ทโฟนก่อนที่จะใช้อะไรคงทำได้เท่านี้ที่เหลือนั้นฝากไว้อยู่ภายใต้การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราทั้งหลายก็จะทุกข์ใจพ่อแม่ก็จะเป็นบ้าเป็นหลังและจะเกิดอันตรายเกิดปัญหาที่หนักหนาเกินกว่าที่จะเยียวยาเกินกว่าที่จะเข้าใจได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อุปนิสัยต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นผมเชื่อว่ามารซาตานมันได้ใช้ช่องนี้แหละที่จะทำลายผู้คนที่จะทำลายคนรุ่นใหม่ไม่ให้เข้าใกล้พระเจ้าไม่ให้เชื่อฟังและให้มีชีวิตที่แข็งกระด้างนะครับอย่างน้อยเราทั้งหลายซึ่งเป็นคนของพระเจ้าซึ่งอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเราก็พึ่งพิงความเมตตาจากพระเจ้าที่จะปกป้องบุตรหลานของเราที่จะพ้นจากข่ายของการล่อลวงพ้นจากข่ายของการทดลองเหล่านี้จากหนักก็เป็นเบาและให้ไหวตัวทันในการที่จะปรับตัวนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับทางรายการได้ตั้งชื่อเรื่องว่าจงตื่นตัวอยู่เสมอซึ่งในเนื้อหาของพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันนั้นนะครับเป็นเรื่องที่อาจารย์เปโตรได้กำชับพี่น้องที่เป็นผู้อาวุโสที่เป็นผู้เชื่อผู้ที่เป็นคริสเตียนในสมัยนั้นรวมทั้งพวกเราทั้งหลายด้วยนะครับให้ตื่นตัวที่จะต่อสู้กับมารซาตานและลุกขึ้นในการที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและแน่นอนนะครับอาจารย์เปโตรได้พูดถึงว่าการดำเนินชีวิตของผู้เชื่อนั้นในทุกจังหวะของชีวิตเริ่มจะมีแรงกดดันเริ่มจะมีการทดลองหรือการล่อลวงจากมารซาตานที่จะนำเข้ามาสู่ชีวิตของผู้เชื่อทุกคนรวมทั้งผู้รับใช้พระเจ้าผู้ที่ถวายตัวในการที่จะดูแลพันธกิจของพระเจ้านะครับยิ่งเราทุ่มเทที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้ามากเท่าใดปัญหาการทดลองแรงกดดันที่เราจะต้องเผชิญนั้นก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนธรรมดามาเชื่อใหม่ก็ไม่เห็นมีการทดลองไม่เห็นต้องพบกับปัญหาความทุกข์ยากอะไรแต่ตั้งแต่ตัดสินใจอุทิศตัวที่จะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นเอาละสิงานนี้ก็มีปัญหาครอบครัวมั่งปัญหาลูกปัญหาสามีปัญหาภรรยาปัญหาบิดามารดาความเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องทองคราวนี้ล่ะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวสารพัดเลยคุณผู้ฟังครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามารมันต้องการทำลายและหยุดผู้ที่จะรับใช้พระเจ้าเพื่อที่คนเหล่านั้นท้อใจแล้วจะเลิกรับใช้พระเจ้าผมเคยเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า การที่เรารับใช้พระเจ้าการที่เราเติบโตในความเชื่อจนมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้านั้นเหมือนกับเราเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง จนถึงป หก อาจจะข้อสอบก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่พอเริ่มเรียนชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายวิชาที่เรียนแบบฝึกหัดข้อสอบก็ยากขึ้นตามลำดับยิ่งเข้าไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะครับวิชาที่เรียนก็หนักขึ้นแบบฝึกหัดที่ทำโครงงานโปรเจกต์ต่างๆก็ยากขึ้นกว่าจะจบได้แต่ละช่วงแต่ละชั้นก็ยากขึ้นเช่นเดียวกันชีวิตการติดตามพระเยซูคริสต์เริ่มต้นเป็นผู้เชื่อใหม่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรซาตานก็ไม่ค่อยมองสักเท่าไหร่แต่ยิ่งเราเติบโตอุทิศตัวที่จะมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าคราวนี้มารมันสังเกตและมารมันพยายามที่จะหยุดยั้งเราใช้การทดลองใช้การล่อลวงใช้การลองใจที่หนักขึ้นหนักขึ้นบททดสอบต่างๆก็ยากขึ้นในชีวิตของเรามันทำกับเราไม่ได้มันก็ไปทำกับบิดามารดาสามีภรรยาของเราลูกๆของเราสิ่งที่เรารักเพื่อที่จะคอยรบกวนเราตลอดเวลาคุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้หลายต่อหลายตอนเลยทีเดียวนะครับเราจะมาอ่านด้วยกันก่อนนะครับว่าในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้จากพระธรรมหนึ่งเปโตรในบทที่ห้านะครับตั้งแต่ข้อที่แปดไปจนถึงข้อที่สิบสี่นั้นมีเนื้อความว่าอย่างไรบ้างนะครับเรามาอ่านด้วยกันครับพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดถึงข้อสิบสี่ มีเนื้อความว่า จงควบคุมตัวเองจงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ โดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้ว พระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟูจะทรงค้ำจุนให้มั่นคง จะทรงเสริมเรี่ยวแรงและจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ ขออานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน ข้าพเจ้าได้เขียนอย่างย่อๆมาถึงพวกท่านผ่านทางศิลวานัส ซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ข้าพเจ้าหนุนใจและเป็นพยานแก่พวกท่านว่า นี่เป็นพระคุณแท้ของพระเจ้า จงตั้งมั่นคงอยู่ในพระคุณนั้น เธอผู้อยู่ในเมืองบาบิโลนซึ่งทรงเลือกไว้เช่นเดียวกัน และมาระโกบุตรของข้าพเจ้า ฝากคำทักทายมายังพวกท่าน จงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันแสดงความรักต่อกัน ขอสันติสุขดำรงอยู่กับพวกท่านที่อยู่ในพระคริสต์เถิด คุณผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องการทดลองพูดถึงเรื่องสิ่งที่เราต้องพบต้องเจอกันนั้นก็มีพระวจนะธรรมของพระเจ้าหลายตอนด้วยกันที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับตอนแรกที่ผมจะนำมาอ่านเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สิบในข้อที่สิบสองและข้อที่สิบสามผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังมีเนื้อความดังนี้นะครับ เหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดี กลัวว่าจะล้มลง ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงสัตย์ธรรม พระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับที่ได้พูดถึงลักษณะอุปนิสัยใจคอของผู้คนในยุคสุดท้ายมาอ่านหนุนใจคุณผู้ฟังที่กำลังพบกับปัญหาเหล่านี้นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่านี่เป็นไปตามที่พระคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปกล่าวว่า แต่จงเข้าใจข้อนี้คือ วาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัวรักเงินทองโอ้อวดหยิ่งยโสชอบดูหมิ่น ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ อกตัญญูชั่วร้าย ไร้มนุษยธรรม ไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดี ทรยศมุทะลุโอหังรักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า ยึดถือทางพระเจ้าแต่เพียงเปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิเดชของทางนั้น จงอย่าเกี่ยวข้องกับคนพวกนั้น คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เตือนเราเอาไว้ด้วยว่าในยุคสุดท้ายจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งดูแล้วมันรุนแรงมากแรงยิ่งกว่าสมัยตอนที่พวกเราทั้งหลายยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะการพัฒนาการต่างๆของโลกของวัตถุอาจจะไม่มากเหมือนสมัยนี้ก็เป็นได้นะครับผมย้อนกลับมาคิดถึงชีวิตของพวกเราทั้งหลายผมเชื่อว่าเราเป็นเหมือนกันว่าเราว่าเราดื้อเราว่าเรามีบุคลิกมีนิสัยที่ไม่เชื่อฟังดื้อรั้นในสมัยก่อนนั้นเราเคยทำให้พ่อแม่ของเราผู้หลักผู้ใหญ่เสียน้ำตาเสียใจเจ็บปวดเพราะนิสัยของเราความดื้อรั้นของเรามามากพอสมควรแต่มาถึงปัจจุบันนี้เรามองดูว่าเด็กๆในสมัยปัจจุบันและคนในยุคนี้กระทำให้บิดามารดาพ่อแม่หนักใจทุกข์ใจหนักมากยิ่งกว่าสมัยที่เราเป็นด้วยซ้ำไปอันนี้อาจจะเป็นภาพที่เราสามารถคิดอย่างนี้แล้วก็เราก็กลับมานั่งลงอธิษฐานขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะดูแลเอาใจใส่ลูกๆหลานๆของพวกเราให้อยู่ในทางของพระเจ้าที่พวกเขาจะไม่เตลิดและหลงเจินไปมากกว่านี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในการรับใช้พระเจ้านั้นเรารู้ว่าความทุกข์ยากปัญหาต่างๆที่พบที่เจอมารใช้ทุกสิ่งทุกโอกาสและทุกจังหวะที่จะทำลายพวกเราให้ได้ดังนั้นวันนี้เมื่อเราตื่นตัวเมื่อเรารู้แล้วว่ามารซาตานมันอยู่ที่นั่นคอยจ้องวนเวียนเหมือนสิงห์คำรามพร้อมที่จะทำลายเราได้ทุกเมื่อเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับให้เรามั่นใจในฤทธิ์อำนาจแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงชำระและไถ่เรามาพ้นจากอำนาจของความบาปดังนั้นเราทั้งหลายไม่ใช่ทาสของความบาปชีวิตวิญญาณจิตของเราได้รับการปกป้องด้วยพระโลหิตของพระเยซูซึ่งมารซาตานมันก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องเราได้มันได้แต่เดินวนเรามองเราจ้องเรา หาช่องทางที่จะทำลายเราแน่นอนถ้าเรามั่นใจในความรอดมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราต่อครัวเรือนของเราต่อลูกหลานต่อคนที่เรารักสิ่งที่เรารักและเราต้องไม่เผลอตัวจะต้องระวังระวัยในทุกจังหวะของชีวิตนั่นคือจะต้องรู้จักควบคุมจิตใจของเราที่ไม่เผลอปล่อยตัวให้สบายไปตามความสะดวกสบายความสนุกสนานในโลกนี้ที่มอบให้กับเราแต่ว่าทุกจังหวะชีวิตเราจะอยู่ใน องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาและเราจะระแวดระวังป้องกันภัยที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเราตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่เราจะป้องกันจิตใจของเราป้องกันภัยให้กับวิญญาณจิตให้กับครัวเรือนของเราได้นั่นก็คือเราจะต้องมีการอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันให้ลูกให้หลานให้คนที่อยู่ในครอบครัวของเรามีโอกาสที่จะภาวนาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันและอธิษฐานขอการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราเพื่อว่าเราจะพ้นจากการล่อลวงต่างๆของมารซาตานที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราได้ทุกเมื่อนะครับคุณผู้ฟังครับและเพื่อเป็นการปิดท้ายรายการของเราวันนี้เพื่อเป็นการหนุนใจเราทั้งหลายนะครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งมาอ่านเพื่อที่จะเป็นการหนุนใจและให้กำลังใจกับคุณผู้ฟังในตอนนี้นะครับอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองนะครับซึ่งได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรที่คุณผู้ฟังจะมีความเข้มแข็งและสามารถที่จะนำทุกคนให้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าในครอบครัวของเรานำทุกคนที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าในครอบครัวของเราเพื่อพระองค์จะสามารถคุ้มครองปกป้องและป้องกันทุกคนในครัวเรือนของเราให้ปลอดภัยพ้นจากการทดลองพ้นจากการโจมตีของผีมารวิญญาณชั่วของมารซาตานตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าคุ้มครองอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ถ้า หากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ให้ความห่วงใย แน่แท้ต้องมีราชไกลในประเทศไปพ้นสังคม มองโลกว่าเสียวอารมณ์ลุ่มหลงโลกลมเกียรติยศเงินทอง ผีมารครอบครองพะโลกมนทินมนมอง ถ้า หากชีวิตฉันไร้ พระคริสต์ทรงสถิตนำ แน่แท้วิญญาณชอกช้ำคงไม่มีใครเลี้ยวมอง ด้วยเหตุความรักพระคริสต์ดลทุกดวงจิตที่พระทรงครอง สังคมอยู่ทองยอมโอบอุ้มรับโดยเต็มใจ ดูเถิดในสังคมพระเจ้า ช่างแสนชื่นใจ ยากที่จะหาเห็นมีสังคมอื่นไหน เทิดและทุนความรักเหนือยิ่งสิ่งใด จันลงรักประดับวิญญาณของความเป็นไทยเสรีนั้นให้เทียมกัน ถ้าหากดวงใจฉันไร้ความรักพระคริสต์ครอบครอง แน่แท้มันต้องจับจองปองประหารประหารพลัน ยุคใหม่ เล่ร้ายโลการวิวัฒนาการมันร้ายสังคม วิญญาณชนจมลงสู่คนเหวความมรณา ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลงเทินทางกว้างยังเคลา อานิจจา พระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้าหากทำชีวิตไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนอนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณพ้นรอดจากบ่วงแล้วพยามาร ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลงเดินทางกว้างยังเคลา อานิจจา หากพระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้า ทั้งชีวิไร้พระครีเป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณคนรอดจากบ่วงแล้วพยามาร